โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านหนึ่งครั้งยัฟริกาสวัสดีผมนายปรินซ์อยู่เกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley Expanded กับการลงมอด Expanded อีกหนึ่งครั้งทุกคน ครั้งนี้เราจะมาคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสอนลง Expanded แบบเพียวๆ no mod อื่นเพิ่มเติมเพื่อป้องกันความงงนะครับผม ก็คลิปนี้อัปเดตในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะผม ถ้าเกิดใครที่ทำไม่ได้ให้ดูคลิปนี้แบบช้าๆนะครับผมผมจะไปกันแบบช้าๆเช่นเคยนะครับ ขั้นแรกนะผมเราจะสมมติว่าคุณมีตัวเกมอยู่ที่ Stardew ที่ Steam นะผม ย้ำว่า Steam ซื้อจากร้านค้านะผมกดที่ร้านค้า search ว่า Stardew นะครับจะราคาประมาณ สามร้อยสิบเก้า บาทนะผมลดราคาก็จะประมาณสองร้อยสิบห้า บาทแล้วแต่ช่วงนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เพียงแค่นี้คุณก็เข้ามาโหลดเกมให้เรียบร้อยนะผมคลิกขวาที่มันนะครับ กดคุณสมบัตินะผม กดคำว่าไฟล์ภายในเครื่องนะครับ กดเปิดหาครับ คุณจะได้สถานที่นี้ออกมานะผม คุณก๊อปสถานที่นี้ไว้นะ เนี่ยสมมติว่าผมลงมาในไดซีนะผมไดซี Program Files Steam Steam App Common Stardew Valley นะผม เก็บไว้นะผม เริ่มจากอะไรก่อน เริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า SMAPI นะผม หรือ Stardew Modding เอ พี ไอ นะผม พิมพ์ได้เลย SMAPI Stardew Valley หรือจะพิมพ์ SMAPI เฉยๆ ก็เจอนะครับ เข้าไปครับ คุณจะเข้ามาหน้านี้นะผม เขาจะบอกว่าเขา request mod ที่ต้องใช้เท่าไหร่ยังไงครับผมก็วิธีการเริ่มแรกเลยนะผม อ่านรายละเอียดนะครับผม ถ้าอ่านไม่เข้าใจไปที่ไฟล์นะครับ แล้วกด manual manual download ตรงนี้นะครับผม SMAPI ดูเวอร์ชันด้วยนะผม ถ้าชันล่าสุดก็เป็น สามจุดหนึ่งสามจุดสี่ นะผม อย่าไปกด develop นะผม คุณไม่ใช่พัฒนานะครับผม ไม่ได้เอา mod ไปใช้ในการพัฒนาตัวอะไรเพิ่มเติมนะครับ กดตรงนี้ครับ อย่าลืมล็อกอินด้วยนะครับ เพื่อให้โหลดได้นะครับผม กดโซดาวน์โหลดครับ ไปช้าๆนะ โหลดกันช้าๆเห็นเลยนะผม มา พอโหลดเสร็จแล้วเราก็ได้ไฟล์นี้มานะผม เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับผม ใครที่ไม่รู้ว่าไฟล์อยู่ไหนก็กดตรงนี้นะครับ ถ้าใช้ Chrome นะ แสดงในโฟลเดอร์นะครับผม ก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ พอเด้งเสร็จแล้วนะผมทำไงก่อน เราเริ่มกันเลยนะครับผม ขั้นแรกสุดๆเลยนะผม คลิกขวา แตกไฟล์ออกมาครับ แต่แตกไฟล์ลงที่นี่อย่างนี้ก็ได้นะผม แล้วแต่คุณถนัดว่าแตกไฟล์สัตว์ลงตรงไหนนะครับผม ผมถนัดแตกไฟล์แล้วมันเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับ กดเข้าไปครับผม จะเจอคำว่า SMAPI Installer นะผม จะมีระบบสามระบบปฏิบัติการให้คุณเลือก จะเป็น Linux Mac และ Windows นะครับ ก็เข้าไปอ่านของเขาได้นะผมว่าใช้อะไรยังไง อ่านไม่ออกฟังผมนะครับผม สมมติว่าคุณใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะผม กด Install on Windows นะผม ดับเบิลคลิกไปครับ คุณจะเจอหน้าต่างสีดำขึ้นมานะผม แล้วถามว่าคุณต้องการทำอะไรกับ SMAPI ล่ะ กดที่หนึ่งนะผม ถ้าเกิดลงไดซีเนี่ยมันจะ detect ให้เอง แล้วก็กดเลขหนึ่งเพื่อลงได้เลยนะผม กดสองคือ Custom Game Path Game Path คืออะไร สมมติว่าคุณไปลงที่อื่นที่ไม่ใช่ไดซีนะผม มันจะขึ้นว่าหาไม่เจอนะผม สมมติว่ากดเลขสองไป อันนี้ผมคิดว่า ผมว่าสมมตินะว่าผมไม่มีหนึ่งนะผม ผมกดสอง มันจะบอกว่าให้เราพิมพ์ตำแหน่งของไฟล์ลงไปที่มีคำว่า stardew ดี แอล แอล นะผม คุณจำได้ไหมว่าที่ผมบอกว่าให้คุณหาตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่ว่าคือโปรแกรมตัวนี้ครับผม นี่ครับ stardew valley นี่ตัวนี้ ดี แอล แอล อยู่ไหนวะ เนี่ย stardew valley ดี แอล แอล คือตัวนี้นะผม นี่เห็นไหม stardew valley ดี แอล แอล นะครับ คุณแค่มีตำแหน่งไฟล์ตรงนี้ copy นี่นะครับผม Ctrl C ครับ ตามด้วย Ctrl V ครับผม เอาตำแหน่งนี้นะผม อันนี้คือผมว่าผมไม่มีอันบนไง จริงๆคืออันเดียวกันนะผม กด Enter ได้เลยปุ๊บ เขาจะถามต่อว่าคุณต้องการทำอะไรกับมัน หนึ่ง install สอง uninstall นะผม พิมพ์เลขหนึ่งนะครับ กด enter ครับ ระหว่างนี้ไม่ได้ทำการติดตั้งนะผม ถ้าขึ้นสีเขียวแปลว่าสำเร็จนะผม จบนี่คือการลง SMAPI นะผม อ่า แล้วคำถามเบื้องต้น คุณจะเข้าเกม SMAPI Stardew Mod กับธรรมดาแยกกันยังไงนะผม ง่ายๆครับผม ตัวนี้ ตัวลูกไก่ ไก่ขาวคือตัวไม่มี mod ส่วนตัวไก่สีเหลืองๆนี่คือมี mod โอเคไหมแค่นี้เอง เราจะเข้าเข้าเกม mod หรือไม่ mod ก็อยู่ที่ตรงนี้แค่นี้เองครับผม อ่ะ ต่อมาถ้าจะลง Expanded ล่ะ เราต้องทำยังไงต่อ ในนี้จะมีโฟลเดอร์ mod มาให้นะผม อันนี้ผมขออนุญาต delete ทิ้งเพื่อความสมจริงนะผม ในนี้จะมีจริงๆ มันจะมีเป็น console command กับ contributor นะผม อันนี้คือเป็นตัวเบื้องต้นของมันนะผม แล้วก็จะเป็น error log นะครับ เดี๋ยวผมขอนึกก่อนอยู่ไหนว่า error handle นี่ประมาณนี้ลบทิ้งเลยครับ อ่ะ มันจะมีประมาณนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ เป็นตัวค่าเริ่มต้นมันนะผม อืม แต่เดี๋ยวเพราะความงง เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะความงงงั้นดีกว่า ลงไปเลย อีกรอบหนึ่งขอโทษนะครับ อันนี้ผมกดเลยเลขหนึ่งมานะ มา ลงปุ๊บ เห็นปะมันจะ console command error handle save backup มาให้แล้วนะครับผม นี่มาแล้ว mod จะมีสามในเริ่มต้นใช่ไหมอย่ายุ่งมันนะครับผม อย่าลบด้วยนะครับ มา เราเริ่มลง Expanded กัน เราไม่รู้ว่า Expanded อยู่ไหนใช่ไหม แล้วเข้าเว็บหน้า Nexus Mod มาพิมพ์ Stardew X E X Expanded จะเจออันนี้มาเลยอันแรกนะผมปึ๊บ โอเค ตามด้วยกดไปที่ อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยว่าต้องเอาลงอะไรบ้าง ถ้าไม่รู้กดกดคำว่าไฟล์ไปเลยนะผม อันนี้จะมีคำว่า พี ซี Installer Guide ไปดูเองก็ได้ หรือจะดูคลิปผมต่อก็ได้เช่นกันนะครับผม กดคำว่า Manual Download ครับผม ก็กดเข้ามาแล้วเนี่ย เขาจะเด้งหน้าต่างนี้มา อันนี้คืออะไร อันนี้คือ mod ที่คุณจะเป็นที่จะต้องลง ไม่ลงได้ไหม ไม่ได้นะผม ต้องลงเท่านั้นนะครับผม เริ่มกันเลยนะครับผม ที่ผมจะลงคือผมจะปิดตัวนี้ทิ้งไปก่อน คลิกขวาที่มันทีละตัว เพื่อป้องกันความงงนะครับผม อ่า เปิดทีละตัวเลย ขึ้นมาทีละตัวฮึบ ดูแท็บ ดูแท็บโคมดีๆนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ ผมค่อยๆเปิดทีละตัวช้าๆนะครับ มา เรียบร้อยแล้วกดดาวน์โหลดครับผม ดาวน์โหลดปุ๊บ ตัวเดียวจบเลยเหรอ ไม่ใช่ครับผม เราต้องโหลดทุกตัวพร้อมกันนะผม ผมจะเริ่มจาก Expanded ตัวนี้ก่อนนะผม เพราะว่ามันใช้เวลาในการใช้เวลานานและไฟล์มันใหญ่ที่สุดนะครับผม เนี่ยสามร้อยกว่าเมกนะผมใช้เวลาโหลดนะครับ มาถึง Counter Patcher นะผม เหมือนเดิมครับผม ตัวนี้ตัวเดียวกัน กดที่ไฟล์ครับผม Manual Download ครับ ดาวน์โหลดครับ แล้วก็ Slow Download เหมือนเดิมนะผม นับถอยหลังนะผม รอเขาโหลดครับ ปึ๊บ ได้แล้วหนึ่งตัวนะผมเรามาแท็บต่อไปที่ผมให้เปิดเรียงมาเลยคือเราจะได้ไม่งงด้วยตัวเองนะผม อ่ะ ถึง Custom เป็น Exclusive แล้วนะผมอันนี้คือตัวใหม่ที่ต้องลงนะครับสำหรับใครที่งงว่าเกิดอะไรขึ้น mod ตัวนี้ไม่ทำงานเพราะอะไร เพราะอย่างนี้แหละครับผม มันเป็นตัว mod ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ต่อมา Expanded Possibility Utility นะผม Manual Download ไปครับ ปึ๊บ ได้อีกตัวแล้วได้สี่ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้คนทุกคนสี่ตามผมยัง ถ้าสี่แล้วตามมานะครับ ตัวที่ห้าครับผม Extra Map Layer นะผม เหมือนเดิมครับผม ดาวน์โหลดครับ สังเกตนะผมจะโหลดแค่ตัวบนสุดเสมอ ผมจะไม่ไปตัวอื่นเลยนะผม เพื่อความป้องกันการบั๊กนะครับ ถ้าเกิดเกิดปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะแก้กันในคลิปนี้เลยนะผม มา Farm Type Manager นะผม เหมือนเดิมครับผมไป กดไป มีปัญหาอะไรก็แก้ตามผมเลยนะครับผม ถ้าเกิดผมลงได้ ถ้าตรงลงได้เช่นเดียวกันนะครับ JSON Access mod ที่เป็นปัญหากับหลายๆคนนะผม สังเกต Jason เมื่อกี้ป่าว่าเขาจะมี request mod แปลกๆขึ้นมา กลับไปอ่านไหมอ่าเพื่อความชัวร์กลับไปอ่าน ว่าเรา เอ๊ะ ต้องลงอะไรเพิ่มหรือเปล่านะ อ่านสิ Expanded Precondition สังเกตไหมว่าในเนี้ย ไม่มีชื่อ mod นี้เลย หมายความว่าไง หมายความว่าเป็น mod ที่เราต้องลงเพิ่ม และมันขาดนะผมไปเปิดไปครับปุ๊บ Expanded Utility มันคือตัวอะไรล่ะทำไมมันถึงไม่ถึงถึงมีล่ะ อ๋อ ตัวเก่า ชื่อเดียวกัน อ่าเห็นป่ะ ถ้าเกิดเป็นชื่อเดียวกันอย่างนี้เราก็ปิดไปได้เลยไม่เกี่ยวกันนะผม ต่อมา Set Audio เอ พี ไอ นะผมเหมือนเดิมครับผมไปครับ ดูข้างล่างก็ได้ว่าเราโหลดอะไรไปบ้างนะผมเดี๋ยว JSON ไปแล้ว ต่อมา Set นะผม อ่า Set มาแล้วปุ๊บ Shop Title นะผม Shop Title เอ้ย Shop Thai ด้วย Shop Thai โทษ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  Shop Title นะผม Framework นะผมไปครับ มีอะไรต้องลงไหม Expanded Presentation ไม่ต้องลงนะผม โหลดไปครับ โอเค แล้วก็มาต่อที่ตัวไหนครับผม SMAPI ครับผม ลงไปแล้วใช่ไหมทุกคนจำได้ใช่ไหม SMAPI เราลงตัวแรกเลยนะผม ปิดทิ้ง เหลือ Space Coin หนึ่งตัว โหลดครับ มา ทีนี้พอครบทุกตัวแล้วนะผม รอแป๊บหนึ่งนะ ทีนี้พอครบทุกตัวแล้วทุกคนเห็นไหมอันนี้คือครบทุกตัวแล้วจะมีกี่ตัวนะไหนนั่งนับสิ สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวด้วยกันนะผมเออมีสิบเอ็ดตัวด้วยกันเริ่มจากอะไรเริ่มจาก เราจะมารับนับตำแหน่งกันว่าอันไหนก่อนตัวแรกแน่นอนว่าตัวที่หนึ่ง ที่ผมต้องลงเลยคือ SMAPI นะผม ลงตัวนี้ก่อนยังไงก็ห้องตัวนี้มาก่อนไม่งั้นโฟลเดอร์ mod มันไม่ขึ้นนะครับโอเคไหมโอเคโฟลเดอร์ตัวที่สอง ผมเขียนโฟลเดอร์ให้ว่า mod สำคัญ อ่าโฟลเดอร์สองคือ mod สำคัญคืออะไรบ้างอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ stardew valley expanded นะผมนี่ครับ และตัวที่สาม สามหลังสุดอ่าแบ่งเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้เลยง่ายๆนะผม expanded ตัวเดียวนะครับผม mod อื่นผมยังไม่สอนการลงเลย mod นี้จะเป็นแค่ expanded เท่านั้นนะครับผมโอเคเริ่ม เราเข้ามาในนี้ก่อนนะผม แล้วก็ต้องเปิดไอควบคู่กันสิ่งที่คุณต้องเปิดควบคู่กันเลยก็คือหนึ่งคือโฟลเดอร์ของ mod ที่คุณรับมาและสองเลยก็คือ อ้าว แบบนะ นี่ตัวนี้ อ่ะนี่คือสองคือโฟลเดอร์ของ ตัวเกมนะผมเราจะเข้าไปที่คำว่าหน้า mod นะผมอ่านี่จะเป็นช่องว่างเปล่าใช่ไหม คุณแตกไฟล์ทุกตัวออกมานะผมแต่ละตัวจะมีตำแหน่งที่แตกต่างกันอย่างเช่นเริ่มจาก Content Patcher อ่าในนี้ถ้าเข้ามาแล้วเจอข้างในอย่างนี้เอามาใส่ถูกไหม ผิด ย้ำว่าผิดนะครับผมเปิดเสียงผมไว้นะผิดนะครับผมต้องไปยังไงไปอย่างนี้ครับ นี่คือที่ถูกต้องนะผม อ่าจบแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สอง Custom เอ็น พี ซี มาอย่างนี้ถูกไหมผิดครับผมไปอย่างนี้ครับ โอเคไหมเออ ตัวสุดท้ายไอ้ตัวต่อไปนะผม pre pre condition นะผมเหมือนเดิมถ้ามาอย่างนี้เข้ามาเจออย่างนี้ผิดนะครับไปอย่างนี้ครับ อ่ะเริ่มทันกันไหมใครไม่ทันค่อยๆนะช้าๆนะใจเย็นก่อนนะตอนนี้ลงไปแล้วสามตัวคืออะไร Content Patcher Custom เอ็น พี ซี แล้วก็ Append นะผมมาเป็นสามโฟลเดอร์อย่างนี้นะต่อมา Extra Map Layer ครับ Extra Map Layer เหมือนกันนะผมไปแบบเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้ครับ ตัวที่สี่มาแล้วนะ ตัวที่ห้าครับผม Farm Type Manager ครับผม Farm Type Manager ลงอันนี้ไปครับ แล้วก็ต่อด้วย JSON Asset ขอย้ำว่าทั้งหมดที่ลงนี่คือ mod เพื่อ Expanded ตัวเดียวนะครับ ไม่ได้แบบว่าลงเพื่อเพื่อ mod ตัวอื่นอะไรนะครับ เออแซดตัวนี้เข้ามาเจออย่างนี้จะงงใช่ไหมเราเอาไปทั้งก้อนอย่างนี้เลย จบนะครับผม ต่อมา Shop Tile อ่า Shop เหมือนเดิมเข้ามาเจออย่างนี้แปลว่าผิดเราเอาออกมาข้างนอกโนเหมือนเดิมครับ แล้วก็ Space Core ครับผม ตัวสุดท้ายของเรา มานับกันว่าจริงหรือไม่นะผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ครบไหม เออเก้าเออ เก้าตัวถูกไหมถูกเนาะโอเค ได้เก้าตัวแล้ว ถามว่าทำไงต่อ Expanded ครับผม Expanded เหมือนกันครับผมแตกไฟล์ครับผม Expanded ไม่แตกไฟล์เข้าเกมไม่ได้เช่นกันนะครับ โอเค Expanded ได้แล้วกดเข้ามา Expanded เข้ามาจะเจออันนี้มันจะงงๆถูกไหมเออจะมีแบบเป็น ซี พี เป็นอะไรถามว่า Expanded ต้องลงเข้าไปตัวไหนเราเอาตัวนี้ครับผม นี่ตัวนี้เห็นไหม เราไม่ได้เอาตัวข้างนอกนะของ Expanded เราเอาแค่ตัวนี้นะ ปึ๊บโยนลงมาครับ ปึ๊บ รอลงนิดนึงใครที่คอมช้าส่วนนี้รอนิดนึงนะครับผมเป็นการเขียนไฟล์ค่อนข้างเยอะ พอมาแล้วมาดูกันว่าเข้าเกมได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราจะทำการ ทำการแก้ไขกันตรงนี้เลยนะผมมา เวลาเข้าเกมเข้าตัวนี้นะครับตัวไก่เหลืองนี้นะครับไก่ที่เป็นปักเป้าบวกกับไอ เออไก่กับปักเป้านั่นแหละมาสอนอ่านโค้ดทีละบรรทัดเพื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันอ่ายังไง เดี๋ยวรอเกมขึ้นผมอ่านให้ฟังนะผมขั้นแรกเลยบรรทัดแรกสุดๆเลยของขั้นบนนะผม SMAPI เวอร์ชันอะไรอยู่ตรงนี้ SMAPI สามจุดหนึ่ง สามจุดสี่ รันด้วย stardew valley Patch อะไร หนึ่งจุดห้าจุดหก นะผม build ที่ สองสองศูนย์หนึ่งแปด นะผมรันด้วย Windows อะไรนะผม mod สามารถไปดูได้ที่ไหนนี่คือตำแหน่ง mod นะผมดูชื่อไว้ Block Wi-Fi Steam Steam App Common Stardew Valley Mod อันนี้แล้วแต่คนว่าลงที่ไหนสำหรับผมลงได้ C โอเคไหมเออแล้วบอกว่ารอเกมเริ่มต้นนะผมโหลด mod ทั้งหมดกี่ตัวโหลดสิบสามตัวชื่อ mod อะไรบ้างตื้อถ้าตัวไหนไม่ผ่านมันจะขึ้นสีแดงเลยนะผมส่วนสีเหลืองคืออะไรพบเจ็ด mod ที่เป็นอันตรายคืออะไรเจ็ด mod ที่เป็นอันตรายที่ว่านี่คือส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงตัวเกมมีผลอะไรกับเราไหมไม่มีโอเคสบายใจได้ถ้าขึ้นสีแดงค่อยแป้เป็นห่วงนะผมเสร็จแล้วเมื่อคุณเข้ามาถึงนี้ปุ๊บแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นล่ะต้องทำยังไง กด enter สักหนึ่งครั้ง เข้าเลยไหมเห็นไหมเออวิธีการดูว่าตัวเกมทำงานแล้วจริงๆไหมนะผม เราจะไปกันที่ new ตั้งชื่อว่า for หอกดออ่าภาษาลืมไปภาษาไทย skip intro กดโดนปุ่มแบ็กขอโทษ <laughs> โอเค โอเคครับ กด skip intro ยัง มาวิธีการดูง่ายๆสุดเลยของเราก็คือการดู เอ็น พี ซี ถูกไหมนะครับผมเราลองดูกันสำหรับใครที่เข้ามาเห็นปะนี่คือคอมผมยังค้างเลยนะท่านแล้วเป็นเรื่องปกตินะผมอย่าคิดมากเรื่องการค้างนี้นะผม อ่า เห็นปะมันจะทำการโหลดทุกอย่างเข้ามาใหม่เลย ใจเย็นนะผมรอก่อนนะครับ ดูว่า เอ็น พี ซี ขึ้นไหม เห็นปะมอริสขึ้นแล้วนะผม ใครอีก คนที่หน้าตาแปลกๆ โซเฟียขึ้นแล้ว ใครขึ้นแล้ว นี่ Expanded คือจบแค่นี้ทุกคน Expanded จบแล้วนะครับ เราลง Expanded สำเร็จ นี่คือจบแล้วนะครับผม ใครที่ไม่ได้ยังไง กลับไปดูคลิปนี้ซ้ำๆนะครับผม ผมทำแบบช้าๆมากๆแล้วนะครับ ต่อมา จุดนี้ถือว่าปิด Expanded จบแล้วนะครับ นี่คือจบแล้วนะ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอีกต่อไปกับการลง Expanded นะผม ลงผ่านแล้ว หลังจากนี้จะเป็นการลงมอดภาษาไทยนะผม อ่า มอดสองตัวที่จะมาในคลิปนี้คือภาษาไทยและ Expanded ภาษาไทยพิมพ์ยังไง Stardew ไทย Stardew Valley ไทยเนี่ยจะมีสองตัวด้วยกัน ตัวแรกเลยคือ Stardew Valley ไทยสำหรับตัวเกมปกติ และไทยสำหรับ Expanded นะผม แตกต่างกันยังไงก็คือสำหรับเกม mod กับเกมไม่ mod นั่นแหละนะผม มา เรามาดูคำว่า Stardew Valley Expanded ไทยกัน วิธีการลงทุกๆอย่างคุณสามารถมาดูวิธีการลงในนี้ได้นะผม แยกต่างหากนะครับผม โดยทีมพัฒนาทีมนี้นะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มแรกเข้ามากดไฟล์เหมือนเดิม กด Manual Download เหมือนเดิมนะผม จึ๊บ Mod Request สังเกตคำว่า Stardew Valley ไทยกับ Expanded ปะ Expanded เราลงแล้วคือจบนะผม Stardew Valley ไทยคือตัวอะไรล่ะ กดเข้ามาปุ๊บเราจะกลับมาหน้านี้ แล้วก็กดไฟล์ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะผม เขาต้องการอะไร ต้องการ Content Patcher กับ Genetic Mod Config Menu เอ๊ะ ตัวไหนเราไม่มีบ้างเนี่ย เอ๊ะเรามีแล้วนะผม Content เรามีแล้ว เราขาดตัวนี้ครับผม ตัวกลางครับ Genetic ตัวอะไรก็ไม่รู้นะผม ดาวน์โหลดไปครับ ดาวน์โหลดจ้า slow download ครับผม รอขึ้นนะครับ นับถอยหลังห้าวิ ทำใจสบาย อ่าโอเค ต่อมากดดาวน์โหลดที่ตัว Stardew Valley ไทยนะผม ย้ำว่าแค่ตัวไทยยังไม่ใช่ Expanded นะ อันนี้แค่ไทยเฉยๆนะครับ โอเค ลงไทย ปุ๊บ ต่อมากลับมาที่ Stardew Expanded นะผม ที่เราลงไว้ตอนที่เราจะโหลดตอนแรกแล้วโหลดไม่ได้นะผม มาครับ Expanded ครับ สำหรับการลง mod ไทยมีสามตัวด้วยกันสำหรับตัวนี้นะผม มาอธิบายให้ฟังกันก่อนนะผม ก็ mod พวก mod ไทยเนี่ยเราจะลงกันหลังสุดหลังจาก Expanded ไปอีกถูกไหมฮะเราจะลงเขียนว่าสี่ mod ไทยนะผม ก็การลง mod ไทยแน่นอนว่า เราจะต้องลงอะไรก่อน สิ่งที่ต้องลงอย่างแรกเลยคือ Generic นะผม เราลง Generic ก่อนนะผม เพื่อความชัวร์นะผม อ่าเหมือนเดิมนะเข้ามาปุ๊บหาเจอก็คือไม่ใช่ประมาณนี้นะผมปึ๊บ ได้แล้ววิธีการกด Ctrl C Ctrl V เผื่อใครงงนะผม ก็วิธีการดั้งเดิมมันก็คือการลากวางอย่างนี้ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดผมถนัดก็ผมจะเป็นกด Ctrl ค้าง กดตัว C เป็นการว่า Copy นะผม แล้วกด Ctrl V มันก็เป็นการวางเห็นปะ เราแค่นั้นเองนะผม เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดเราจะลง mod ไทยเพื่อที่สำหรับเล่นเกมเดียวโดยที่ไม่มี Expanded ได้ไหม ได้ เราแค่ลง Stardew Valley ไทยเฉยๆนะผมย้ำว่าไทยเฉยๆนะครับผม เข้ามาจะเจอ ซี พี mod ไทยเนี่ย กดลงได้เลยปุ๊บ จบ ง่ายไหมเออ นี่คือ mod ไทยสำเร็จและผ่านนะผม ต่อมาสำหรับ Expanded ล่ะลงยังไง แตกไฟล์ Expanded เลยครับ Stardew Valley เว็บเว็บอ่า Stardew Valley Expanded ไทยนะผม เข้ามาจะเจอสองโฟลเดอร์ด้วยกันนะผมโฟลเดอร์แรก ซี พี mod ไทย โยนลงไปตรงนี้ครับผม ต่อมา Expanded ล่ะ จะเจอเข้ามาปุ๊บจะเจอไฟล์เห็นปะสังเกตป่ะว่าไฟล์ตัวเนี้ย ซี พี เนี่ยมันทับชื่อเหมือนกัน ทำยังไง การทับไฟล์นะผมกดมาปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บ ลงครับ มันจะบอกว่าปลายทางมีไฟล์ชื่อเดียวกันนะผมเออหรือถ้าเกิดภาษาอังกฤษจะเขียนว่า duplicate นะผมกดแทนที่ได้เลยครับผม ปุ๊บ มันก็จะลงทับเรียบร้อย แล้วเราไปเข้าเกมกันว่าทำงานหรือเปล่าครับผม ไปลองกันเลย ถ้าเกิด error มันจะขึ้นที่หน้านี้เลยนะผมขึ้นสีแดงที่หน้านี้เลย แต่ถ้าเกิดไม่ขึ้นสีแดงแปลว่าคุณลงสำเร็จนะผมหรือจะลองดูก็ได้นะเนี่ย loading เจ็ด content pack เนี่ย มันก็จะบอกว่ามีตัวอะไรลงไปแล้วบ้าง ปุ๊บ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 ลงไปไทย Expanded เพิ่มเติม ตึ๊ดตึ๊ดถ้าเกิดมันเคลียร์ไม่ขึ้นสีแดง มันจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง mod นะผม โอเคไหม เรียกว่าลงกันตามนี่เลย ถ้าตามผมมา ยี่สิบสอง mod แน่นอน อัปเดต patch หน้าเดี๋ยวเราค่อยทำคลิปใหม่นะผม กด enter เลย ถ้ามันค้างนะ เออ ถ้ามันไม่ค้างหรือมันอะไรอาจจะโหลดอยู่ อย่างตอนนี้มันโหลดอยู่ กด enter ไปก็ไม่ช่วยอะไรนะผมไม่ต้องไปกดย้ำมัน เดี๋ยวจะกลายเป็นเครื่องค้างแทน เข้ามาดูกันว่า mod ไทยทำงานไหม วิธีการดู mod ไทยทำงานไหม เมื่อก่อนต้องเข้าเกม ตอนนี้ไม่ต้อง ตอนนี้คุณอยู่หน้านี้เลย ขึ้นกันทั้งอย่างนี้เลย แต่เกิดใครไม่ขึ้นล่ะทำไง สมมติเป็นอังกฤษอยู่ กดมาตรงนี้นะผม กดตรงนี้สามจุดนี้ เห็นปุ่มนี้ไหม ออกหน้าขวา ไทย ห้องสำเร็จแล้ว นี่คือจบการลง mod Expanded และ Expanded ไทย มีปัญหาอะไรสามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้ หรือใครติดปัญหาหนักๆ แล้วแก้ไขไว้ได้ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตามทางเทคนิคนะผม สามารถไปถามทีมแปลไก่ดำได้นะครับ ถ้าคุณลงตามผม เพราะว่ามันค่อนข้าง official แล้วก็ไม่มีการ mod อะไรที่เป็นก้อนมาฉะนั้นแล้วมีปัญหาอะไรลองสอบถามทางเพจไก่ดำดู เขาอาจจะช่วยคุณได้นะครับผม ขอบคุณมากสำหรับการทำ mod ดีๆแบบนี้นะครับ ก่อนไปขอทิ้งหน้าเครดิตให้เขานิดนึง ทิ้งเพจไว้ให้นะครับ มีปัญหาใดๆศึกษาคนนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้บ๊ายบายครับ ขอบคุณรับชมนะผม ถ้าเกิดชอบดีฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ฝากด้วยชมกันเพื่อหาข้างหน้าผมเจอกันใหม่ข้างหน้า บ๊ายบายครับ